โรคหลอดเลือดดำอุดตันนะคะมา สาเหตุหลักเนี่ยเกิดมาจากการนอนติดเตียงงงไหมการนอนติดเตียงรักษาตัวในโรงพยาบาลจึงทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดดำอุดตัน ฟังไปก่อนนะคะเพื่อนๆขณะเดียวกันการใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถทำให้เกิดภาวะดังกล่าวได้ข้อมูลตรงนี้นะคะนายแพทย์ชาตรีชัยอดิศักดิ์โสภานะคะอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาภาวะลิ่มเลือดอุดตันคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะได้ให้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับโรคภาวะหลอดเลือดดำอุดตันนะคะว่าโรคหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยคือปัญหาภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่อันตรายถึงชีวิตโดยที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ทวีปยุโรปเนี่ยมีผู้ป่วยที่เผชิญกับโรคหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยมากกว่า10ล้านคนในแต่ละปีนะซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มากกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง หรือว่าโรคมะเร็งเต้านม HIV แล้วก็อุบัติเหตุทางรถยนต์รวมกันอีกนะคะทั้งนี้โรคหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยเกิดจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันทำให้ไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดแดงนะหรือว่าหลอดเลือดดำในร่างกายโดยลิ่มเลือดอาจหลุดจากผนังหลอดเลือดแล้วลอยไปตามกระแสเลือดสู่ปอด นำไปสู่ลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดโดยทั่วไปภาวะลิ่มเลือดอุดตันเป็นภาวะที่สามารถป้องกันได้แต่มักถูกพบหลังจากเกิดกระบวนการทางการแพทย์แล้วเช่น การผ่าตัดใหญ่โดยเฉพาะการผ่าตัดที่เกี่ยวกับช่องท้องกระดูกเชิงกรานสะโพกและขาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกเช่นการผ่าตัดข้อสะโพกหัวเข่าการผ่าตัดที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงการผ่าตัดเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะศัลยกรรมประสาทการผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือดการผ่าตัดที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดแดงส่วนปลายการใช้เคมีบำบัดรักษามะเร็ง คุณหมอชาตรีท่านนี้นะคะนายแพทย์ชาตรีเนี่ยท่านก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการนอนติดเตียงรักษาตัวในโรงพยาบาลถือเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดดำอุดตันซึ่งมากกว่า 60% ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดดำอุดตันเกิดโรคดังกล่าวในช่วงของการรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยงานวิจัยที่สนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกนะคะระบุว่าประเทศที่รายได้ปานกลางถึงต่ำมีจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้พิการจากโรคหลอดเลือดดำที่เกิดในโรงพยาบาลมากกว่าภาวะแทรกซ้อนหรืออุบัติเหตุในโรงพยาบาลอื่นๆอาทิเช่นอาการปอดบวมในโรงพยาบาลการติดเชื้อในกระแสโลหิตจากการใส่สวนหลอดเลือดดำหรือความคลาดเคลื่อนทางยาเป็นต้นโดยทั่วไปความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมีผลกระทบ จากการเคลื่อนไหวที่ลดลง เนื่องจากผู้ป่วยต้องนอนติดเตียงในช่วงรักษาตัวการเคลื่อนไหวร่างกายที่ลดลงก่อให้เกิดการจับตัวของเลือด ซึ่งทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ง่ายนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดดำอุดตัน นอกจากนี้ผู้ที่มีประวัติความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเส้นเลือด ซึ่งอาจมาจากการผ่าตัด หรืออุบัติเหตุก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดดำอุดตันสูงขึ้น นายแพทย์ชาตรีกล่าวว่าภาวะหลอดเลือดดำอุดตันมี2ประเภทนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักอุดตันบริเวณขาหรือภาวะหลอดเลือดตีบลึก และหากปล่อยไว้เป็นเวลานานลิ่มเลือดอาจหลุดตามกระแสเลือดและมาอุดตันที่ปอดได้ หรือที่เรียกว่าโรคลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด ดังนั้นผู้ที่อยู่ในภาวะเสี่ยง ควรหมั่นสังเกตอาการเช่นมีอาการเจ็บบริเวณน่องและต้นขา อาการขาบวม แตกต่างจากขาบวมเนื่องจากโรคไตนะคะ คือขาบวมข้างเดียว ผื่นแดงสีผิวที่เปลี่ยนไป ขณะที่หากลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดผู้ป่วยทั่วไปจะมีอาการหายใจสั้น หายใจเร็ว การเจ็บปวดบริเวณหน้าอก ซึ่งอาจรุนแรงขึ้นเมื่อหายใจลึก หัวใจเต้นเร็ว อาการมึนหัว และเป็นลมผู้ที่ได้รับการผ่าตัด หรืออยู่ในภาวะเสี่ยงต้องหมั่นตรวจเช็คอาการตัวเอง การตรวจสามารถทำได้ดังนี้คือที่ปอดด้วยวิธี TC สแกนนะคะ และที่ขาด้วยวิธีอัลตราซาวด์วิธีการรักษามี2วิธีคือการใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดและแอสไพริน กับการใช้เครื่องมือ intermittent เนาะ ในกรณีเกิดภาวะหลอดเลือดตีบลึก คือคุณหมอเขาก็จะมีเครื่องมือเข้าไปตรวจ ปั๊มบริเวณขา ทั้งนี้การใช้ยาข้อดีก็คือเข้าไปสลายลิ่มเลือด ต้องทานต่อเนื่อง3เดือน แต่ข้อเสียก็คือทำให้คนไข้เนี่ย เวลาเลือดออกเยอะเมื่อเจออุบัติเหตุ มันก็จะเกิดเลือดออกมากเนาะควรใช้เมื่อจำเป็นและอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ เลือดออกไม่หยุดอะเพื่อนๆถ้าใช้ยากลุ่มละลายลิ่มเลือดเนาะ นายแพทย์ชาตรียังกล่าวอีกว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักถึงโรคนี้นะคะเมื่อปีที่ผ่านมาพบว่ามีเพียง 26% ของคนไทยที่ตระหนักถึงภาวะหลอดเลือดตีบลึกและมีเพียง 30% ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องโรคลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดการเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างปัญหาภาวะลิ่มเลือดอุดตัน กับการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยการให้ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยและบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะช่วยให้สามารถสังเกตโรคดังกล่าวได้ง่ายขึ้นและนำไปสู่การรักษาที่ทันท่วงทีคนทั่วไปนะคะเขาบอกอย่างนี้ว่านั่งหรือว่านอนนานๆเนี่ยก็จะมีภาวะเสี่ยงนะรวมถึงต้องระมัดระวังภาวะเสี่ยงอย่างเช่นการนอนนานการขึ้นเครื่องบินการเดินทางที่เสี่ยง สูงที่สุดก็คือการเดินทางโดยเครื่องบิน และโดยเฉพาะในระยะเวลา 8 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ระยะแค่เวลาที่นั่งอย่างเดียว แต่ยังสัมพันธ์ไปถึงความเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศ การขาดน้ำ ความชื้นเปลี่ยน ดังนั้นระบบในร่างกายของเราจึงเอื้อต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน เพราะฉะนั้นหากอยู่ในภาวะแบบนั้นในระยะเวลานาน อาจจะต้องมีการบริหารร่างกายดื่มน้ำให้เพียงพอและพยายามขยับขาเป็นระยะ หากเป็นไปได้อาจจะต้องเดินไปเดินมาในทุกๆช่วง นอกจากนั้นพยายามหลีกเลี่ยงความปัจจัยเสี่ยงก็คือการสูบบุหรี่ แล้วควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และหากไม่มีโรคเพิ่ม เช่น ความดันเบาหวานหรือโรคที่ต้องนอนติดเตียง จะลดความเสี่ยงไปได้อีก ท้ายที่สุด เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายระดับโลกของสมัชชาองค์การอนามัยโลก โดยการลดอัตราเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคไม่ติดต่อลง 25% ภายในปี 68 คุณหมอชาตรี นายแพทย์ชาตรีเนี่ยนะคะ ท่านก็ ทิ้งท้ายไว้แบบนี้แหละ ซึ่ง เรามาช่วยกันนะที่จะเป็นประชากรที่ท่านบอกว่า 26% เนาะที่จะตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ทีนี้นะคะเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำนะคะ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าหลอดเลือดในระบบร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเลือดดำเลือดแดงแล้วก็เลือดฝอย ไอ้ตัวที่เป็นปัญหาคือหลอดเลือดดำเหตุผลที่มันเป็นปัญหาเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะบางเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าละเอียดอ่อนอะไรแบบเนี้ยก็คือเซนซิทีฟภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเนี่ยคือภาวะที่ลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นโดยมากจะเป็นที่หลอดเลือดดำลึกที่ขา ดูตามภาพนี้นะคะใครที่มีเส้นเลือดขอดแบบนี้เนาะมักรู้จักในชื่อภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกนะคะและลิ่มเลือดนั้นเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการไหลเวียนของเลือดจนมาอุดกั้นที่ปอดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกเนี่ยคือภาวะที่ลิ่มเลือดก่อตัวที่หลอดเลือดดำส่วนลึกในร่างกายโดยอาจเกิดขึ้นที่ตำแหน่งเดียวหรือหลายตำแหน่งจัดเป็นภาวะที่อันตรายมากเนื่องจาก ลิ่มเลือดที่อุดกั้นเมื่อถ้าเกิดว่าอุดกั้นแล้วหลุดไปตามกระแสเลือดแล้วไปอุดตันบริเวณหลอดเลือดดำในปอดนะคะ มันสามารถเป็นไปได้แล้วก็ภาวะเลือดอุดตันในปอดเนี่ยคือภาวะที่หลอดเลือดบริเวณปอดเกิดการอุดกั้นส่วนใหญ่มักเกิดจากลิ่มเลือดที่อุดตันบริเวณหลอดเลือดขาหลุดไปอุดกั้นหลอดเลือดปอด เคลื่อนไหว เลือดไหลเวียนช้าโดยมักเกิดจากการไม่เคลื่อนไหวร่างกายที่ควรการจับตัวของเลือดในหลอดเลือดเส้นเลือดได้รับบาดเจ็บปัญหาการแข็งตัวของเลือดซึ่งสามารถเกิดได้จากการใช้ยาอายุที่มากขึ้นการใช้ยาอะไรบ้างล่ะอย่างเช่น คนที่มีภาวะเป็น ไมเกรนแล้วใช้ยาที่ ยาคาฟากอตอันเนี้ยมันก็จะเป็นภาวะหรือใครที่ใช้ยาประเภทที่แบบเวลาปวดอยู่แล้วหยุดการปวดแบบว่าเลือดเดินไหลเวียนอยู่แล้วเลือดหยุดชะงักกึกอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้เกิดภาวะการจับตัวของเลือดในหลอดเลือดได้ รวมถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดคนสูบบุหรี่หรือคนสูบบุหรี่แบบนี้เนาะแล้วรวมถึงอาหารการกินอายุที่มากขึ้นหรือภาวะโรค มีการใส่สายสวนที่หลอดเลือดอาการของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกปวดที่ขาหรือน่องปวดที่แขนบวมที่แขน หรือว่าข้อเท้าหลอดเลือดแข็ง ปวดเมื่อกดลงไปสีผิวที่ขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวช้ำลองเช็คตัวเองดูนะสีผิวที่ขาเป็นสีแดงหรือซีดรู้สึกอุ่นร้อนบริเวณขาด้านที่เป็นเนื่องจากหลอดเลือดขยายตัวอาการของภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอดเนี่ยจะหายใจลำบากนะคะเจ็บหน้าอกหัวใจเต้นเร็วแต่ไม่สม่ำเสมอไอวิงเวียนศีรษะการตรวจจริงๆการตรวจเนี่ยสามารถทำได้โดยการอัลตราซาวด์นะคะแล้วก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์การรักษาเนี่ยทางการแพทย์จะใช้ยาละลายลิ่มเลือดแล้วก็การผ่าตัดเพื่อนำลิ่มเลือดออกมาปัญหาที่เกิดขึ้น ได้จากภาวะ นี้ก็คือว่าระบบหัวใจล้มเหลวภาวะพร่องออกซิเจนในเลือดหัวใจหยุดเต้นความดันโลหิตต่ำส่วนการรับประทานยา ต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ย แพทย์ก็จะแนะนำนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเดินทางโดยเครื่องบินเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยดื่มน้ำให้มากเพราะว่าน้ำเป็นของเหลวที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับป้องกันภาวะ ขาดน้ำซึ่งภาวะขาดน้ำสามารถก่อให้เกิดการจับตัวเป็นลิ่มเลือดได้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากเป็นสาเหตุให้ร่างกายขับน้ำออกมานะคะระหว่างที่นั่งเป็นเวลานานๆให้ลุกขึ้นทุกๆ1ชั่วโมงขยับขาขณะนั่งยืดสลับงอข้อเท้าทุก 15-30 นาที ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาอาจจะแนะนำให้สวมถุงน่องเพื่อรัด เพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณขาให้ดีขึ้นและป้องกันการเกิดลิ่มเลือดซึ่งมันจะมีถุงน่องสำหรับทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นอันนั้นก็เป็นข้อแนะนำของหมอนะหน้าที่ของหลอดเลือดดำเนี่ยนะคะก็จะนำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเข้าสู่หัวใจหลอดเลือดดำเขาจะมีผนังบางกว่าหลอดเลือดแดงนะคะมีลิ้นกั้นภายในเพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับเลือดที่ไหลอยู่ภายในหลอดเลือดจะเป็นเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำยกเว้นหลอดเลือดดำที่นำเลือดจากปอดเข้าสู่หัวใจจะเป็นเลือดแดงประเด็นก็คือว่าที่พูดแบบนี้หมายความว่าคือถ้าเรามีปัญหาไปจนถึงหลอดเลือดดำแล้วเนี่ย คือมันก็เป็นปัญหากับร่างกายเยอะแล้วนะคะอันนี้มันเป็นปลายเหตุซึ่งปลายเหตุเนี่ยเวลาหมอเขารักษาอย่างที่บอกเขาก็จะมีเครื่องมือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะ เขาจะมีเครื่องมือไปถ่างหลอดเลือดของเราแล้วหมอสมัยนี้ท่านเก่งนะสามารถที่จะตัดต่อเลือดสลับเลือดได้เยอะแยะมากมายแต่ถามว่า ปัจจัยหรือโอกาสที่จะเสี่ยงแบบนั้นน่ะหรือการเสียเวลาที่เราจะเข้าไปนอนโรงพยาบาลแบบนั้นเนี่ยคิดอย่างนี้นะคะว่าถ้าเราป้องกันไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เนะต้องการจะนำเสนอทุกคนก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลที่ต้นเหตุ เพราะว่าปลายเหตุที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือปลายเหตุทั้งหมดที่มาจากการกินอย่างไม่ถูกต้องเนาะมาจากการกินที่เรากินเกินนะคะที่เรากินอาหารไม่เป็นการรวมถึงการไม่ออกกำลังกาย ภาวะความเครียด การดูแล องค์รวม การดื่มน้ำน้อย การขับถ่ายไม่ดี การนอนพักผ่อนน้อย การไม่เคลื่อนตัวไม่ขยับกาย แล้วก็การกินอาหารที่ไม่ดีเข้าไป ซึ่งอาหารที่มันมีผลไม่ดีกับระบบหลอดเลือด มันคืออาหารคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตแปรรูปนะคะ ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากมีเลือดที่สวยเนี่ย ทานผักทานผลไม้ทุกๆมื้อนะคะ ผักและผลไม้เนี่ยจะมีงานวิจัยอย่างที่บอกคนที่กินมังสวิรัติแต่มันก็ต้องเป็นมังสวิรัติเพราะว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นคนที่เขากินมังแต่เขาเป็นโรคหัวใจ เพราะเขาไม่รู้เรื่องของอาหารอย่างแท้จริง อาหารที่ดีอย่างแท้จริงมันต้องเป็นอาหารที่เป็นพลังงานที่สะอาด เหมือนน้ำมันแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเรากินมังสวิรัติแต่เรายังกินน้ำมันไขมันเทียม เราก็จะเกิดภาวะปัญหา หลอดเลือดหัวใจได้ เกิดปัญหาหลอดเลือดได้ อีกประการหนึ่งก็คืออาหารที่มีแป้งเยอะๆ เพราะคนที่กินมังส่วนใหญ่เนี่ยพอไม่ได้กินเนื้อสัตว์เนาะก็ย้ายไปกินแป้ง ซึ่งมันผิดวิธีมากเลยนะคะ การกินแป้งเนี่ยแป้งเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ก่อไตรกลีเซอไรด์หรือก่อภาวะที่หลอดเลือดมีปัญหา วิธีการเนี่ยเนจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆไปรักษาที่ปลายเหตุเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะต้องเสียเวลาเนาะแล้วข้อสำคัญก็คือภาวะจากการผ่าตัดเนี่ยมัน 50-50 เนี่ยคะมันไม่ 100% ถ้าวันนี้ทุกคนได้ตระหนักแล้วเนี่ยเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนพฤติกรรม เอ็กซ์ไซส์เราอยู่ได้อย่างมีชีวาด้วยการมีความรู้ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ปล่อยวางทำเหตุให้ดีอ่ะส่วนในส่วนของการปฏิบัติองค์รวมดีแล้ว อยากจะเสริมในส่วนของการช่วยระบบหัวใจหลอดเลือด แล้วก็ช่วยทำให้ไขมันในหลอดเลือด หรือว่าทำให้ ภาวะหลอดเลือดยืดหยุ่น ซึ่งตัวนี้นะคะเนี่ยก็อยากจะแนะนำทุกๆคนนะ เพราะว่าเขาก็มีงานวิจัยอยู่นะคะว่า ช่วยในส่วนของดูแลระบบหลอดเลือดและหัวใจของเราเนี่ยให้ทำงานได้ในระดับที่กลับมาเป็น เหมือนคนที่ไม่สามารถจะวิ่งได้เดินได้เงี้ยก็สามารถกลับมาวิ่งสายพานได้ลักษณะนั้นเลยนะคะ แต่ประเด็นก็คือขอให้เราเนี่ย หาความรู้ให้เยอะๆพอเราเข้าใจโรคต่างๆจริงๆนะคะ เราก็จะไม่กลัวโรคแล้วเราก็จะถ้าเรายิ่งปฏิบัติถูกนะ แต่วันนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนยังเข้าใจไม่ตรง มันก็จะนำพาไปสู่การที่แนวโน้มของการที่จะมีสุขภาพดีแบบเจริญเติบโตแบบนี้มันก็จะไม่ชัดเจนนะคะนี่ก็นำความรู้ทุกๆอย่าง คือความรู้ในช่องนี้นะจะนำองค์ความรู้ทางการแพทย์ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มาให้เพื่อนๆเอามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆทุกคนแต่ว่าหลักการนะคะมันไม่หนีหลักการเดิมพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสเสมอนะคะว่าทุกอย่างล้วนมาแต่เหตุไม่มีอะไรบังเอิญมันจะไม่มี บางคนนะได้เห็นเขาบอกว่า เป็นน้ำท่วมปอดแล้วเขาก็จะไปบอกว่าเหตุผลที่น้ำเขาท่วมปอดเพราะว่ามันเกิดจากตัวนั้นตัวนี้แต่ทุกคนไม่ได้ดูจากต้นตอต้นตอคือกินอาหารพิษทั้งนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติด้วยการระบายพิษจริงๆอะระบบของร่างกายเนี่ยระบบเลือด เนี่ยต้องการพลังงานที่สะอาดพลังงานที่สะอาดของเลือด ตัวนี้นะคะช่วยดูแลหลอดเลือดแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินอาหารขยะเข้าไปมันก็เหมือน เรากินอาหารที่พอเผาผลาญออกมามันจะมีของเสียตกค้างอะค่ะแต่ถ้าเราใส่พลังงานที่สะอาดกินผักกินพืชกินธัญพืชเวลาเขาเผาผลาญร่างกายเผาผลาญเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พลังงานนะคะทุกๆร่างกายเนี่ยจะมีระบบเผาผลาญเรียกว่าไมโตคอนเดรียซึ่งในทุกๆเซลล์จะมีไมโตคอนเดรียและไมโตคอนเดรียเนี่ยที่จะต้องใช้หรือว่าพลังงานที่จะต้องใช้มากที่สุดก็คือตรงหัวใจเพราะอะไรเพราะว่าหัวใจเนี่ยปั๊มอยู่ตลอดเวลา 100,000 ครั้งต่อวันนะคะปั๊มเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้หลอดเลือดเนี่ยไหลเวียนให้ทั่วถึงทุกส่วน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดมันไหลเวียนไปไม่ถึงทุกส่วนสมมุติเลือดไหลมาไม่ถึงแขนเดี๋ยวแขนก็จะชานะคะพอแขนชาเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาเนาะหรือว่าเลือดไหลขึ้นไปไม่ถึงสมองมีการอุดตันอุดกั้นจะด้วยการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องหรือการไม่ออกกำลังกายแบบนี้ถ้าหัวใจเขาปั๊มไปเยอะๆเยอะๆเขาก็อ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะภาวะที่ร่างกายยิ่งกินอาหารขยะมากเท่าไหร่ร่างกายต้องสิ้นเปลืองในการใช้พลังงานเพื่อจะเผาผลาญมันให้หมดเผาผลาญมันให้หมดหัวใจก็จะต้องปั๊มเร็วขึ้นปั๊มเร็วขึ้นเมื่อเราใช้หัวใจมากขึ้นเนี่ยเกิดปัญหาอะไรทราบไหมคะหัวใจก็จะโตนะคนที่มีภาวะหัวใจโตเพราะว่าหัวใจเขาเต้นเยอะเต้นแรงแบบนี้นะคะแล้วประกอบกับหลอดเลือดเราหนาตัวขึ้นก็จะเกิดภาวะความดันเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนอาหารแล้วเราควรที่จะ เขาเรียกว่าเสริมหัวใจให้มีพลังงานซึ่งตัวนี้เป็นตัวจ่ายพลังงานให้กับหัวใจนะคะตัวพลังงานของหัวใจที่ดีก็คือโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งถ้าทุกคนรู้จักเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเดิมร่างกายเรามีโคเอนไซม์ Q10 ติดกันมาทุกคนเลยค่ะแต่พอเราอายุมากขึ้นด้วยความที่กินอาหารไม่เป็นเนาะการที่กินอาหารฝั่งอาหารขยะอาหารสารเคมีอาหาร dead food อาหารตายคำว่า dead food คือไม่ใช่อาหารสดใหม่นะคะเป็นอาหารที่อย่างเช่นอาหารของ junk food อาหารของชาวฝรั่งชาวตะวันตกที่เรากินกันที่ไม่ใช่อาหารของบ้านเราตามชนบทแบบนี้อาหารกลุ่มพวกนั้นเนี่ยจะมีผลทำให้หัวใจเราทำงานหนักเพราะว่าร่างกายจะต้องเผาผลาญเพื่อที่จะ เผาผลาญมันให้หมดไปอะค่ะแต่ทีเนี้ย พอมันเผาผลาญหัวใจก็ต้องทำงานหนัก ทุกครั้งที่ร่างกายกินอาหารขยะ ทุกครั้งที่เรากินยานะ ยาเคมีโดยเฉพาะยาละลายไขมัน ยาละลายลิ่มเลือด ทุกๆยาหรือใครที่ทำคีโม หรือว่ากินยาอะไรที่เกี่ยวกับยาทุกยาค่ะหรือแม้แต่ใครปวดหัวกินยาไมเกรนเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 จะลดลง การลดลงของโคเอนไซม์ Q10 พลังงานหัวใจเนี่ยก็จะทำงานได้ลดประสิทธิภาพ การลดประสิทธิภาพของหัวใจมันก็จะมีผลกับหลอดเลือด คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดอะค่ะ แต่ต้นตอมันมาจากอาหารล้วนๆเลย ถ้าเราใส่พลังงานดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันจบเกมเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยทุกคนก็กินตามกิเลสเนาะ พอเรากินตามกิเลสแล้วเราใส่พลังงานไปเยอะเผาผลาญไม่หมด ก็เกิดการตกค้าง เกิดการเผาไหม้ไม่หมด ตกค้างเป็น toxin ไม่รู้จักการดีท็อกการระบายพิษ บางคนเนี่ยเมื่อวานนี้ไปคุยกับหมอนวดอยู่ท่านหนึ่งหมอนวดวัดโพนะเขาบอกว่า มีคนไข้อยู่คนนึงมาหาเขาไม่ถ่ายมา 14 วัน ในตามเขาใช้วิธีตามศาสตร์ของโบราณนะเนาะจริงๆแล้ววิธีการดีท็อกหรือสวนทวารเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ ท่านชีวกโกมารภัจเนี่ยท่านทำให้กับพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่หมอสมัยนี้ไม่รู้จักเรื่องการดีท็อกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกันเองอะเนาะ แต่จะบอกว่าพอหลังจากที่เขาทำดีท็อกให้คนไข้รายนี้ไปแล้ว ปรากฏว่า เบาโล่งเหมือนกับมีชีวิตใหม่เลย เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ toxin มันอยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะเกิดพิษ แล้วการเกิดพิษเนี่ยมีผลกับอะไร หัวใจต้อง ปั๊มแรงขึ้นค่ะแรงขึ้นเพื่ออะไร เพื่อให้เลือดเนี่ยมันไหลเวียน การไหลเวียนของเลือดเนี่ยเป็นระบบที่เอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ต้องใช้พลังงานทั้งสิ้นเลยค่ะ ถ้าหัวใจขาดโคเอนไซม์ Q10 นะ หัวใจมีพลังงานน้อย หัวใจก็จะ เต้นผิดจังหวะ หัวใจอ่อนแรง หัวใจโต แล้วจะเกิดภาวะลิ้นหัวใจมีปัญหานะคะเนี่ยเกิดปัญหาหลายหลายโรคเลยค่ะ เพียงแค่เรา เขาเรียกว่าไม่รู้เรื่องอาหารการกินไม่มีวินัยในการปฏิบัติตัว ก็สำหรับในคลิปนี้เนาะมันก็จะยาวมากแล้ว ก็เป็นองค์ความรู้ให้กับทุกคนเนี่ยก็จะพยายามนำมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะด้วยความเป็นห่วงทุกคนขอให้ทุกคนนะ อยากที่จะไม่ต้องไปใช้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ ปฏิบัติที่ต้นทางนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพหัวใจแข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานแข็งแรงกันทุกคนนะคะ คลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนบ๊ายบาย